คลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาดู วิธีดายหญ้านะคะ วิธีดายหญ้า นี่ค่ะ คนนี้อายุตั้ง60กว่าปีแล้ว แต่ก็ยังแข็งแรงนะคะ ขยันขันแข็งมากเลยค่ะทำทุกอย่าง แข็งแรงมากนะคะ เขาก็จะปลูกอะไร เขาก็จะหว่านฝ้าย แบบนี้ไม่ได้ปลูกมันนะคะ แต่ว่า เสียหญ้าไปก็จะหว่านฝ้ายไป แต่ดินไม่ค่อยดี เพราะว่าฝนไม่ตก ค่ะ เป็นยังไงเสียหญ้าเหนื่อยไหมคุณยาย
ไม่เหนื่อยจ้า
จ้าคุณยายไม่เหนื่อยนะคะ เพราะว่า คุณยายนี่แข็งแรงดีมากเลย
ว่ายังเช้าอยู่
ค่ะ นี่นะคะ <laughs> ขยันแข็งแรงมากเลยนะคะ คนนี้ทำได้หลายอย่างนะคะ
จ้า
ทำได้ทุกอย่างการเกษตรนี่ปลูกผักปลูกอะไรก็เยอะแยะนะคะ ทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ ยายคนนี้ขยันมากเลย
เพราะว่ายายน่ะโทรผ้าฝ้าย
ค่ะโทรผ้าฝ้ายด้วยนะคะ
ยายก็ทำสวนฝ้าย
สนใจไหมคะ สนใจก็ เข้ามาที่ช่องแม่บุญถิ่นนะคะ มีผ้าฝ้าย หลายอย่างนะคะ ถ้าใครสนใจก็ เข้ามาถามดูคุณยายนะคะ จะมีอะไรขายไหม ค่ะ ทำเสียหญ้าดายหญ้าแล้วก็จะหว่านฝ้ายนะคะนี่ค่ะ ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆยังไม่ได้ มีแดดออกนะคะ ตอนนี้
มองดูไฟ
ค่ะ ปลูกฝ้ายแล้วปลูกอะไรอีก
ปลูกพริก ปลูกหลายๆอย่าง
ค่ะ นี่ค่ะ
กินได้ก็ปลูก ไม่ต้องซื้อกิน
จ้า
เราปลูกกินเอง
ได้ยินความรู้สึกของคุณยายไหมคะ คุณยายก็แข็งแรงมากเลยนะคะทำได้หลายอย่าง ทอผ้าก็เก่งนะคะ
จ้า ผ้ามันมียายก็ทอผ้าคลุมไหล่ผ้าอะไรอะไรยายก็ทอ
ค่ะ สนใจไหมคะ สนใจไหมคะ
ถ้ามีคนซื้อยายก็ขาย
ค่ะ เข้ามาที่ช่องแม่บุญถิ่นนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อผ้าทอมือนะคะ ของคุณยายนะคะ มีหลายอย่าง มีทั้งผ้าคลุมไหล่ มีทั้ง ผ้าอะไรล่ะ ยายก็ทำนะคะ ผ้าถุงมัดหมี่ก็ทำ ค่ะ สนใจนะคะ สนใจก็เข้ามาที่ช่องแม่บุญถิ่นนะคะ เดี๋ยวแม่บุญถิ่นก็จะพาไปหาคุณยายแล้วก็หาดูว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ตอนเช้าคุณยายก็จะมาดายหญ้าแบบนี้นะคะ เพื่อจะหว่านฝ้ายหว่านพริก ค่ะ ค่ะ คุณยายบ้านเราก็สุขภาพแข็งแรงดีนะคะทำงานได้หลายอย่างนะคะ ค่ะ ก็จะมาทำทุกเช้านะคะ ตอนเช้า ยายก็จะมาทำ พอสายๆหน่อย ยายก็จะไปทอผ้านะคะ ทอผ้ายายคนนี้ทำได้หลายอย่าง ไปวัดไปวาอะไรก็ไม่ค่อยขาดนะคะ ไปประจำเลย ค่ะ ตอนนี้ยายก็อยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าสามี ก็เสียแล้วค่ะ สามีแกก็เสียแล้ว ยายก็อยู่คนเดียว ค่ะ สนใจนะคะ ใครสนใจจะซื้อผ้าคลุมไหล่ของยายก็เข้ามาที่ช่องแม่บุญถิ่นนะคะ ค่ะ คลิปนี้สั้นๆ พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า